สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้เราก็มาต่อกันครับกับมังงะเรื่องสายเลือดวิปริตเล่มที่สิบเอ็ดสำหรับเล่มนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันเลยนั่นก็ทำให้แม่ที่อยู่ภายใต้จิตใจของเขานะหันกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองโดยบอกว่ามองทุกอย่างในแบบที่ตัวเองเนี่ยคิดเท่านั้นเหมือนที่เขาเนี่ยกำลังมองเธออยู่ในตอนนี้เขามองเธอเป็นคนที่สวยงามแต่ว่ากลับมีความน่ากลัวเธอก็มองเขาเหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดแต่มันเนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอเขาเพียงแค่ต้องการทำให้ทุกอย่างน่ะกลายเป็นความผิดของเธอเหมือนอย่างที่เขาเนี่ยได้สร้างภาพของตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์เป็นแค่เหยื่อของโลกใบนี้ทั้งที่ความจริงแล้วคนที่ผิดก็คือตัวของเขาเองดังนั้นสิ่งที่เขาเนี่ยควรทำก็คือการถอดหน้ากากออกมาให้หมดและก็เผยตัวตนที่แท้จริงออกมาพร้อมกับลองพิจารณาเธอใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวตนของเธอจริงๆเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เซจิเนี่ยก็ยกมือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองด้วยความกลัวที่เห็นแม่ของเขาฉีกผิวหนังของตัวเองออกซึ่งพอเธอพูดจบเขาเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนจะพบว่าเขาเนี่ยกำลังมีมุมมองจากโลกภายในของตัวเซโกะในวันที่ไปเที่ยวหน้าผาเรากับว่าเขาเนี่ยกำลังได้รับรู้ว่าภายในจิตใจของเธอเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่สำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นตอนที่เก้าสิบสิ่งที่เซจิกำลังเห็นจากภายในร่างกายของแม่ในตอนนี้ก็คือตัวตนของเขาที่ยืนมองหน้าเธออยู่ส่วนด้านหลังของเขาก็คือร่างของชิเงรุที่ยืนบนหน้าผาในตอนนั้นเขาก็มองหน้าเธอนิ่งจนทำให้เธอรู้สึกกลัวเขาจ้องหน้าเธอแบบนั้นโดยที่ไม่พูดอะไรเลยแต่ภายในใจของเธอเนี่ยกลับรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังต่อว่าเธออยู่เป็นสายตาที่บ่งบอกว่าเขาไม่อยากจะเกิดมาเป็นลูกของเธอและทำไมเธอถึงต้องทำให้เขาเนี่ยเกิดมาด้วยในเมื่อเธอทำให้เขาเนี่ยเกิดมาแล้วเธอเนี่ยก็ต้องชดใช้ในความรู้สึกของเขาแต่ว่าจู่ๆเธอเนี่ยก็ทำหน้าตกใจเพราะเห็นว่าชิเงรุเนี่ยกำลังเสียหลักอยู่บนหน้าผาเธอเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปคว้าร่างของเขาไว้พร้อมกับบอกให้เขาระวังมากกว่านี้แต่ว่าเขากลับให้เธอหยุดพูดไปและในตอนนั้นก็เหมือนกับมีคำพูดบางอย่างน่ะดังเข้ามาในหัวของเธอซึ่งมันก็เป็นคำพูดของเซจิโดยบอกว่าทุกคนบนโลกใบนี้สมควรตายดังนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือผลักชิเงรุลงหน้าผาไปซะและนั่นก็ทำให้เธอตัดสินใจปล่อยมือจากชิเงรุเพื่อทำตามสิ่งที่ต้องการนั่นก็ทำให้เซจิได้รู้ว่าคนที่ยุยงให้เซโกะต้องทำในวันนั้นก็คือตัวของเขาเองตอนที่เก้าสิบเอ็ดเซจิหลุดมาจากร่างของเซโกะและก็มาอยู่ข้างนอกในตอนนั้นเซจิในอดีตและก็ปัจจุบันนั้นก็ยืนอยู่ข้างกันโดยคนในอดีตเนี่ยยิ้มออกมาด้วยความพอใจส่วนคนปัจจุบันเนี่ยกลับมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดทั้งคู่เนี่ยก็มองภาพตรงหน้าสักพักก็จะหันมองหน้ากันเองและจากนั้นเซจิคนปัจจุบันเนี่ยก็หันไปถามเซจิในอดีตว่าเป็นเพราะว่าตัวเขาเองใช่ไหมที่ทำให้เซโกะต้องทำแบบนั้นซึ่งเซจิในอดีตก็บอกกับเขาว่าในใจของเขาตอนนั้นก็คือการบอกให้เธอเนี่ยฆ่าชิเงรุซะพอได้ยินแบบนั้นเซจิก็ปีนขึ้นไปบนหน้าผาและก็เข้าไปยืนระหว่างเซโกะและก็ชิเงรุจากนั้นก็ถามกับเธอว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เธอน่ะต้องเจ็บปวดมาตลอดใช่ไหม แล้วอะไรที่ทำให้เธอต้องมายืนอยู่ในจุดนี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ตอบเขาก็เลยจะตอบเองว่าทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองเขาเป็นคนที่ยึดติดกับเธอจนทำให้เธอรู้สึกอึดอัดเพราะเหมือนกับจะอยู่ในกับดักเป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ดูดซับความเจ็บปวดของเธอไว้และก็ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เกิดมาเขาก็เป็นเพียงแค่คนเดียวที่เป็นแหล่งความทุกข์ของเธอทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นความผิดของเขาเขาก็เลยเอื้อมมือไปจับหน้าของเธอไว้จากนั้นเนี่ยก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับบอกว่าเขาเสียใจมากที่ทำให้เธอต้องมายืนอยู่จุดนี้เขากอดเธอไว้แน่นพร้อมกับถามขึ้นมาว่าเขาควรทำยังไงต่อดีเขาหวังว่าเขาจะไม่เกิดมาตั้งแต่แรกเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เธอก็ไม่ต้องทำเรื่องแบบนี้และก็ในตอนนั้นเซจิในวัยสามขวบก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่าทำไมถึงไม่ฆ่าเขาซะตั้งแต่ตอนนี้ที่ทุกอย่างนั้นเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในวันนั้นเธอฆ่าเขาไม่ตายในตอนที่โยนเขาน่ะลงมาเธอพยายามจะฆ่าเขาแล้วแต่เขากลับยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นก็ควรจะฆ่าเขาซะเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องตอนที่เก้าสิบสองเซจิเนี่ยก็หันกลับไปมองตัวเองในวัยสามขวบที่กำลังยืนมองเขาอยู่จากนั้นก็ไปอุ้มเซจิวัยสามขวบเนี่ยขึ้นมาและก็เดินตรงไปที่หน้าผาพร้อมกับบอกว่าพวกเขาเนี่ยควรตายไปตั้งแต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ดีมากในอนาคตซึ่งเซจิในวัยสามขวบก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะถ้าเขาตายไปจะทำให้แม่รู้สึกดีขึ้นและก็มีความสุขมากกว่านี้พอได้ยินอย่างนั้นเซจิคนปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่ามันคือความคิดที่ถูกต้องดังนั้นควรจะหายไปตั้งแต่ตอนนี้เพื่อความสุขของเซโกะเองเซจิในวัยสามขวบเนี่ยก็เลยพยักหน้าทันทีจากนั้นคนที่อุ้มเซจิในวัยสามขวบเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเซโกะตามด้วยเสียงของเธอที่บอกว่าพร้อมจะปล่อยมือแล้วเธอบอกลาเขาเล็กน้อยก่อนจะโยนร่างของเขาลงหน้าผาไปแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เซจิเห็นในตอนนี้ก็คือเขาน่ะยืนอยู่ที่สะพานที่เคยมากับเซโกะและก็ได้ผลักชิงรุลงไปตอนที่เก้าสิบสามเซจิเนี่ยก็ยังคงยืนที่สะพานเหมือนเดิมในตอนที่ร่างของเขาเนี่ยกลิ้งไปตามพื้นที่มันลากเอียงลงข้างล่างเขามองอยู่แบบนั้นจนกระทั่งร่างนั้นหลุดไปจากการมองเห็นโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่ตกลงไปเนี่ยคือใครกันแน่เขาถอนหายใจออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าราวกับไม่มีเรื่องทุกข์ใจอีกต่อไปเขาเดินออกจากที่นั่นด้วยความรู้สึกสบายใจแต่ว่าก็ยังคงถอนหายใจออกมาเรื่อยๆท่ามกลางหิมะที่ยังโปรยปลายลงมาจนกระทั่งภาพเนี่ยเริ่มเลือนลางไปก่อนที่เขาจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันใหม่เขาเหลือบตามองไปรอบห้องก่อนจะลุกออกจากเตียงและก็เดินไปเปิดม่านเพื่อดูสภาพแวดล้อมข้างนอกซึ่งพอเห็นภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้เขาน่ะได้รู้เลยว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ความฝันของเขาแต่พอเดินออกจากหน้าต่างเขาน่ะก็เห็นเสื้อโค้ทวางอยู่ซึ่งสภาพของมันเนี่ยก็ยังเปียกจากการโดนหิมะตกใส่นั่นก็ทำให้เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความจริงหรือเป็นความฝันกันแน่และในตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูน่ะดังขึ้นพร้อมกับเสียงเอ่ยทักทายในตอนเช้าดังเข้ามาตอนที่เก้าสิบสี่เสียงเคาะประตูเนี่ยก็ดังอยู่สักพักเซจิเนี่ยก็เลยเปิดไปดูและก็เห็นว่ามีผู้ชายสองคนน่ะยืนอยู่หน้าห้องพร้อมกับถามเขาว่าพ่อของเขาไปไหนเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่รู้เพราะตัวของเขาเองเนี่ยก็เพิ่งตื่นซึ่งในตอนนั้นชายทั้งสองคนก็เห็นรองเท้าบูทที่มันเปียกน้ำวางอยู่ในห้องของเขาพอดีพวกเขาก็เลยขอเข้าไปเพื่อสอบถามบางอย่างเซจิเนี่ยก็พาตำรวจทั้งสองเข้าไปข้างในห้องระหว่างที่หนึ่งในนั้นเนี่ยกำลังสำรวจห้องอยู่อีกคนเนี่ยก็คุยกับเขาถึงการหายตัวไปของชิเงรุโดยแม่ของชิเงรุเนี่ยได้บอกว่าตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอชิเงรุแล้วเธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจและก็อยากถามเซจิว่าได้ออกไปไหนมาบ้างหรือเปล่าเพราะเห็นว่ามีรองเท้าบูทเปียกอยู่ในห้องและถ้าออกไปจริงเขาจะออกไปตอนไหน เซจิเนี่ยก็เลยเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้นั่นก็ทำให้ตำรวจน่ะสงสัยเข้าไปใหญ่เพราะเขาน่ะบอกว่าเพิ่งตื่นงั้นก็แสดงว่าเขาได้ออกไปก่อนจะกลับมานอนในคืนที่ผ่านมาพอได้ยินข้อสันนิษฐานแบบนั้นเขาก็เลยเงียบและก็ในตอนนั้นตำรวจอีกคนหนึ่งที่เดินสำรวจห้องน่ะก็กลับออกมาจากห้องนอนของเขาพร้อมกับบอกว่าเจอเสื้อโค้ทที่เปียกถูกทิ้งไว้ในห้องนอนซึ่งก็แปลว่าเซจิออกไปข้างนอกนานพอสมควรดูจากความเปียกของเสื้อเซจินี่ก็เลยยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนจะบอกว่าเมื่อคืนเขาน่ะฝันแปลกมากเขาน่ะฝันว่าได้ไปข้างนอกเพราะเห็นว่าหิมะน่ะเริ่มตกหนักและเขาก็อยากเห็นมันใกล้ๆและที่มันน่าแปลกก็คือในเมื่อเป็นความฝันทำไมเสื้อโค้ทและก็รองเท้าเขาถึงเปียกตำรวจเนี่ยก็เลยบอกกับเขาไปว่านั่นน่ะไม่ใช่ความฝันแต่มันเกิดขึ้นจริงนอกจากนี้ตำรวจเนี่ยก็ยังเจอรอยเท้าสองชุดก็เลยอยากรู้ว่าเขาได้เจอกับชิงเงรุหรือเปล่าเซจิเนี่ยก็ไม่ตอบคำถามเพียงแค่พูดว่าถ้ามันน่ะเป็นความจริงเขาคงจะบ้าไปแล้วเขายิ้มออกมาแล้วก็พูดต่อว่าที่ผ่านมาน่ะมันเป็นความผิดของเขาเองทั้งหมดเพราะเขาได้ทำลงไปแล้วพอได้ยินอย่างนั้นตำรวจเนี่ยก็มีสีหน้ากังวลพร้อมกับถามว่าเขาทำอะไรลงไปเซจิคิดว่าตอนนี้เขาน่ะคงทำใบหน้าเหมือนกับแม่ของเขาก็คือการที่เขายิ้มออกมามากขึ้นก่อนจะบอกว่าเขาน่ะได้ไปข้างนอกเมื่อคืนนี้และก็ได้เจอกับชิเงรุจากนั้นพวกเขาน่ะก็ไปที่ภูเขาด้วยกันและก็ไปยังสถานที่ที่อยู่หลังศาลเจ้าและจากนั้นเขาก็ผลักชิเงรุน่ะตกจากหน้าผาพอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดทั้งตำรวจก็เลยไปที่สถานที่เกิดเหตุในตอนนั้นชิเงรุเนี่ยก็ไม่พูดอะไรต่อตอนที่ เก้าสิบห้า เซจิถูกนำตัวขึ้นรถของตำรวจเพื่อจะไปยังที่เกิดเหตุพอไปถึงก็เห็นว่ามีตำรวจหลายคนน่ะอยู่ในพื้นที่แล้วเมื่อลงจากรถตำรวจที่พาเซจิมาด้วยน่ะก็ออกคำสั่งให้ขึ้นไปบนเขาตามคำให้การของเซจิพร้อมกับทั้งขอให้เขาน่ะพาขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุพอขึ้นไปยังขอบหน้าผาทางตำรวจน่ะก็ถามว่าเขาผลักชิเงรุตกไปจุดไหนเขาก็เลยมองไปรอบๆพักหนึ่งก่อนอยู่บริเวณขอบหน้าผาพร้อมกับบอกว่าเขาผลักชิเงรุลงจากจุดนี้หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็เดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับยื่นถุงแก๊ปที่เป็นหลักฐานออกมาตรงหน้าเขาแล้วก็ถามว่าเขาเคยเห็นหมวกใบนี้บ้างหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่ามันคือหมวกของเขาเองจากนั้นตำรวจเนี่ยก็ถามเขาอีกครั้งว่าชิงเงรุน่ะตกไปไกลแค่ไหนเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าชิงเงรุกลิ้งลงไปตลอดทางลาดบริเวณนี้พอได้ยินแบบนั้นตำรวจเนี่ยก็เลยออกคำสั่งให้ตามหาจุดที่เขาเนี่ยชี้ทันทีในตอนที่ทีมค้นหากำลังหาตัวของชิงเงรุอยู่ตำรวจคนเดิมเนี่ยก็เดินมาถามเซจิว่าชิงเงรุน่ะตกไปจุดไหนแต่ว่าเซจิเนี่ยก็ไม่ตอบอะไรกลับเพียงแค่มองนกตัวหนึ่งที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าเท่านั้นจนตำรวจในนั้นต้องหันกลับมาเรียกเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงเงียบอยู่แบบนั้นจนกระทั่งมีเสียงของทีมค้นหาตะโกนขึ้นมาว่าเจอตัวชิงเงรุแล้วเขาเนี่ยก็เลยหันไปดูและก็ในตอนที่เขาเห็นร่างของชิงเงรุภาพแมวดำตัวสีขาวก็แทรกเข้ามาในความคิดก่อนจะพูดออกมาเบาๆว่ามันก็เป็นแค่แมวและจากนั้นตำรวจก็หันมาพูดอะไรบางอย่างกับเขาแต่ว่าเขาน่ะกลับไม่ได้ยินอะไรเลยจนตำรวจต้องพาเขาน่ะออกไปพร้อมกับที่เขาน่ะหันไปที่ร่างของชิงเงรุแล้วก็พูดว่าลาก่อนนะเจ้าแมวตอนที่ เก้าสิบหก เซจิถูกพาตัวไปที่สำนักงานของตำรวจเพื่อเริ่มการสอบสวนในตอนนั้นเขาก็ได้เล่าให้กับตำรวจฟังว่าชิงเงรุน่ะมาที่บ้านของเขาและก็ชวนให้ไปเล่นที่ภูเขาด้วยกันในตอนแรกเขาก็พยายามจะชวนให้ชิงเงรุน่ะเข้ามาที่บ้านแต่ว่าหมอนั่นน่ะกลับเดินออกไปโดยที่ไม่ฟังเขาเลยด้วยความเป็นห่วงและก็ความกังวลเขาก็เลยตามไปเพราะไม่อยากให้ชิงเงรุน่ะต้องเดินคนเดียวตำรวจเนี่ยก็เลยถามเขาต่อว่าในตอนนั้นชิงเงรุเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเขากลับไม่ตอบคำถามนั้นเพียงแค่แต่มองไปยังด้านนอกจนตำรวจต้องถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่าด้านนอกนี้มีแต่สีขาวบริสุทธิ์และกันในตอนนั้นประตูเนี่ยก็ถูกเปิดออกตามมาด้วยเสียงตำรวจนายหนึ่งที่เรียกให้หน่วยสอบสวนออกไป เซจิก็นั่งมองมือของตัวเองอยู่แบบนั้นจนประตูนั้นถูกเปิดเข้ามาจากนั้นนายตำรวจคนเดิมเนี่ยก็มานั่งที่ตรงข้ามของเขาพร้อมกับบอกว่าได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลแล้วว่าชิงเงรุน่ะตายแล้วเซจิเนี่ยก็มีสีหน้าตกใจเล็กน้อยก่อนถามกลับไปว่าชิงเงรุตายแล้วจริงใช่ไหมพอได้ยินอย่างนั้นน่ะเขาก็ดีใจอย่างมากที่ชิงเงรุตายแบบถูกต้องสักทีทางตำรวจเนี่ยก็ถามขึ้นมาอีกครั้งว่าการที่เขาพูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไงมันน่ะหมายความว่าเขาได้สานต่อความผิดพลาดของแม่เขาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเขาน่ะกลับบอกว่าเขาน่ะไม่ได้ทำมันเพื่อเธอแต่เพราะว่าเขาตัดสินใจเลือกทำแบบนั้นเองและเขาจะไม่โยนความผิดให้กับเธอเด็ดขาดและเหตุผลที่ชิงเงรุตายในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาอยากให้ตายนั่นก็ทำให้เขาน่ะดีใจอย่างมากที่เขาสามารถทำได้สำเร็จตามในสิ่งที่เขาน่ะคาดหวังไว้และการที่ชิงเงรุตายอย่างถูกต้องในครั้งนี้มันช่างเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากหลังจากให้ปากคำเสร็จทางตำรวจเนี่ยก็พาเซจิไปที่ห้องพักระหว่างนั้นก็มีนักจิตแพทย์เนี่ยเข้าไปคุยกับเขาโดยบอกว่าเขาต้องอยู่นี่สักพักและก็พยายามจะพูดคุยกับเขาให้เหมือนกับเป็นเรื่องปกติทั่วไปพอเขากินข้าวเย็นเสร็จเขาก็กลับเข้านอนและก็หลับอย่างสบายใจเพราะคิดว่าชิงเงรุน่ะตายไปแล้วตอนที่ เก้าสิบเจ็ด เซจิตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับนักจิตแพทย์ที่นำอาหารนำให้กับเขาเธอถามความรู้สึกของเขาในเช้าวันนี้ซึ่งพอเขาบอกว่าปกติดีเธอก็นำอาหารไปวางด้านหน้าของเขาจากนั้นก็บอกกับเขาว่าหลังจากที่ทำอาหารเสร็จก็ต้องเดินทางไปที่ศาลต่อดังนั้นเขาต้องเตรียมความพร้อมด้วยหลังจากนั้นเขาก็ถูกพาตัวเนี่ยขึ้นรถไปในระหว่างที่อยู่ในรถตำรวจเนี่ยก็บอกให้เขาใช้เสื้อคลุมปกปิดใบหน้าไว้ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำตามอย่างว่าง่ายและเมื่อไปถึงศาลเขาก็ได้พบว่ามีนักข่าวรออยู่เต็มไปหมดเขาลงมาจากรถโดยที่มีตำรวจเนี่ยคอยปิดบังการมองเห็นจากนักข่าวให้พอไปถึงที่ห้องตัดสินเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เขาแนะนำตัวก่อนเมื่อทุกอย่างนั้นถูกต้องชัดเจนเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่มอ่านความผิดของเขาโดยระบุว่าในตอนเช้าของวันที่สิบกุมภาพันธ์เขาผลักชิงเงรุข้ามรั้วและก็ลงหน้าผาครั้งหนึ่งและก็กลับบ้านโดยทิ้งชิงเงรุไว้ข้างหลังเมื่ออ่านจบเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถามเขาว่ามีเรื่องไหนที่ไม่จริงหรือเปล่าซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าทั้งหมดเป็นความจริงพอได้รับการยืนยันเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกกับเขาว่าเขาต้องถูกส่งตัวไปยังศูนย์คุมประพฤติและก็ใช้เวลาทั้งหมดในการคิดทบทวนความผิดของตัวเองและหลังจากนั้นเซจิเนี่ยก็ไปถึงที่นั่นแล้วสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือการตรวจร่างกายเขาถูกคุมตัวเข้าไปยังห้องห้องหนึ่งจากนั้นเจ้าหน้าที่ภายในห้องก็บอกให้เขาน่ะถอดเสื้อผ้าออกให้หมดในตอนนั้นเขาก็นิ่งไปสักพักเพราะไม่รู้ว่าต้องเจอกับเรื่องแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยอมทำตามเขาถูกตรวจร่างอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศหรือแม้กระทั่งรูทวารและเมื่อตรวจร่างกายเสร็จเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ส่งเสื้อผ้าสำหรับที่ใช้ในการคุมประพฤติให้กับเขาจากนั้นก็พาเขาไปยังห้องพักก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะอ่านกฎของศูนย์คุมประพฤติให้กับเขาฟังอย่างละเอียดและก็ให้คู่มือน่ะไว้เล่มหนึ่งก่อนเดินออกไปทิ้งให้เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกตอนที่ เก้าสิบแปด เซจิเนี่ยก็แต่นั่งกอดเข่าอยู่ในห้องจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดประตูเข้ามาและก็บอกว่ามีคนเนี่ยมาเยี่ยมจากนั้นก็พาตัวเขาไปยังห้องเยี่ยมและก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอชื่อเอซูมิเป็นทนายความที่พ่อของเขาน่ะส่งมาเพื่อคอยดูแลเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ตอบโต้อะไรเธอเนี่ยก็รับรู้ว่าเขาไม่สบายใจกับเธอมากนักก็เลยบอกอีกว่าทนายความน่ะถูกส่งมาเพื่อจะปกป้องสิทธิ์ให้กับผู้ถูกคุมประพฤติดังนั้นเขาเนี่ยก็สามารถมั่นใจได้ว่าเธอจะอยู่ข้างเขาจากนั้นเธอเนี่ยก็ได้อธิบายให้เขาฟังถึงสิทธิการเงียบโดยบอกว่ามันน่ะไม่ใช่เรื่องผิดที่ทำแบบนั้นและถ้าใครมากล่าวหาเขาก็เพียงแค่ปฏิเสธไปนอกจากนี้เธอเนี่ยก็ยังบอกอีกว่า พ่อของเขาจะมาเยี่ยมในวันพรุ่งนี้แต่สิ่งที่เธออยากรู้ก็คือเขาต้องการจะพบพ่อไหมเขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเขาไม่สนใจเรื่องพวกนั้นซึ่งเธอก็เข้าใจเขาอย่างดีแต่ก็บอกไปว่าพ่อของเขาต้องการจะเจอเขามานานแล้วซึ่งตัวของเธอเองก็จะไปเจอกับพ่อของเขาในวันพรุ่งนี้ด้วยและจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแม่เขาและเธอก็อยากรู้ว่าเขามีเรื่องจะคุยกับแม่ไหมแต่ว่าเขาก็บอกกับเธอไปว่าไม่มีซึ่งเธอเองเนี่ยก็ไม่คาดคั้นอะไรทั้งนั้นเพียงแค่บอกว่าถ้ามีเรื่องจะบอกแล้วก็สามารถส่งข้อความผ่านเธอได้เลยจากนั้นเธอก็ขอตัวกลับแต่ว่าก่อนที่เซจินั้นจะถูกพาตัวกลับเขาก็หันมาถามกับเอซุมิว่ารู้หรือเปล่าว่าเขาทำอะไรกับแม่ไว้บ้างเธอเนี่ยก็เลยตอบเขาไปว่าเธอเองก็ไม่รู้แต่ว่าเธอจะพยายามหาคำตอบจากเขาในวันพรุ่งนี้ต่อมาเซจิเนี่ยก็กลับไปอยู่ในห้องอีกครั้งหนึ่งจนถึงเวลาหกโมงเย็นเสียงนาฬิกาเนี่ยก็ดังขึ้นตามด้วยเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ดังเข้ามาบอกให้เขาน่ะนั่งลงสำนึกความผิดของตัวเองตามที่ถูกระบุไว้ในกฎทำให้เขานั่งลงคุกเข่าที่พื้นโดยหันหน้าเข้าหากำแพงและก็หลับตาลงในช่วงเวลานั้นเขาก็ถามตัวเองในใจว่าถ้าเกิดแม่ของเขารู้เราจะเป็นยังไงและก็ในตอนนั้นเขาก็เห็นผีเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยสว่างวาบเข้ามาในหัวและด้านหลังของผีเสื้อตัวนั้นเนี่ยก็คือแม่ของเขาเองเธอมองหน้าเขานิ่งราวกับว่าเขาทำได้ดีซึ่งตัวของเขาเองก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกันและเรื่องราวของเล่มที่สิบเอ็ดทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบสามสิบห้าบาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง